อ้าวว้าว
หนิงเป็นอะไรสบายดีบ่หนิงเอ้ยแม่คิดถึง
เมื่อยสิมาสิไป
เมื่อใดสิมาเนาะกบมันกินเหล้าแล้วมันก็ร้องไห้คิดถึงเธอน่ะ
แค่นี้บ่ยัง
<laughs> หนิงขอบใจเด้อที่เป็นห่วงที่ไปอยู่โรงพยาบาล
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่นก็บ่อยู่นำแล้ว
อืม
เพิ่นไปสบายแล้วแหละ
อืม คนใหม่ดิ
คิดฮอดเด้อหนิง
คนใหม่นั่นนี่สิ กำลังท้องอยู่เลย
ตอนท้องใกล้จะคลอดแล้วติ
อ่าถึงตากบ
ใกล้จะคลอดแล้วเดือนมีนา
ผมแล้วเหรอครับเนี่ย
อืม
พอจะ
เมากินมาเตะ
ไม่ได้ครับพวกข้ามแจ้งเลย
พี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะมัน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 อืมมัน
ตื่นเต้น
บ่
ตื่นเต้นด้วยไม่ทันตั้งตัวด้วยอะไร
บ่ขึ้นปฏิแมนอีหลี
เออเบ้อย่าพาไป
ประมาณนั้น
ฝากความคิดถึงถึงหนิงดิ
อืมก็ ก็คิดถึงทุกวันแหละถึก
หนาวบ่ฮ้อนบ่ไป
อืมคิดถึงทุกวัน ดูแลสุขภาพด้วยแล้วบางทีก็ถ้าจะกลับมาก็
เที่ยวงานพระธาตุมันแห่งคิดถึงเลยนี่เคยไปเที่ยวงานพระธาตุ
อืม ก็อันนี้ด้วย
ขอบคุณเน็ต
นำกัน
ถ้ากลับมาเดี๋ยวพี่ก็จะไปรับอยู่ให้โทรมาบอก
ขอบคุณเน็ตนะ ขอบคุณที่ลงเน็ต
อืมขอบคุณด้วย
บอกให้หนิงตอบแทนคนมาถ่ายทำหน่อย
อืม
ไปไกลยิ่งกรุงเทพอีกลำบากยิ่งยิ่งกว่ากรุงเทพอีก
คนมาถ่ายทำยิ่งเขายิ่งต่อว่าพี่อยู่เลยเนี่ยยังไงก็มาถึงแล้วก็ไปแวะๆหน่อยเขาบอก
ฝากหนิงขอบคุณคนนี้ด้วยเนอะผู้นำทางเนี่ย
อ่าฝากขอบคุณพี่เมาด้วย
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเมา
โอ้
รู้จักหนิงเขาไหม
รู้เคยรู้อยู่
อ่าพูดฝากถึงหนิงด้วย
เออหนิงยังไงอยู่ดีไหมอยู่ทางนู้นน่ะหนาวไหม
เออ อืม
คิดถึงไอ้กบบ้างไหมน่ะหนิงเคยเห็นไหมล่ะ
ขอเบียร์ด้วยนะขอ
เอาเบียร์มาหน่อย
คนที่ขับรถส่งนักเรียนน่ะ
เออขอเบียร์ด้วยดิ
คนที่พามาถ่ายทำนั่นแหละ
เบียร์มาลังหนึ่ง
เออเดี๋ยวขอเบียร์กินด้วยเวลากลับ
โอ้
อ่าโอเคนะ
เอาแต่เรื่องเดียวก่อน
ที่ไหนเดี๋ยว ถึงเลขตั้งหลายหมื่น
อ่าโอเค
โอเคครับโอเค
อ่าบอกไว้
ตื่นเต้น
บาย
บ๊ายบายหน่อย
บายบายอ่าโชคดีเด้อหนิงเด้อ